วันนี้ก็เป็นการแข่งขันที่สนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับระหว่างเจ้าบ้านครับสวนกุหลาบวิทยาลัยพบกับ สุรศักดิ์มนตรีครับ ทีมสวนกุหลาบก็มีผู้จัดการทีมคือคุณวิรัตชาญพานิชนะครับ แล้วก็มีพานุพงษ์ชิมผูกเป็นผู้ฝึกสอนครับนี่ครับ มีสมปองจังทองสิริครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม ส่วนสุรศักดิ์มนตรีนั้นก็มีสุนทรงามเกิดสิริเป็นผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนคือสกลเกลี้ยงประเสริฐครับ รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมครับสวนกุหลาบก็ผู้รักษาประตูอลงกรณ์สุวรรณยุทธครับกสิเดชพรหมดนตรีหมายเลข3หมายเลข8พัชระภูมิชาติหมายเลข9ฤทธิพรหวานชื่นหมายเลข10สุทินแบงเพชร11สิทธิโชติกันหนูหมายเลข15อานิรุต นายนานะครับ ส่วนผู้เล่นของสุรศักดิ์ครับหมายเลข1ผู้รักษาประตูครับสุรยุทธเพียรชนะ กัปตันทีมด้วยหมายเลข3สสลักษ์ไหประโคมหมายเลข5เนติพงษ์แสนมหุยหมายเลข6อัธพลขำจิตหมายเลข7ทัศพงษ์พงโอภาสหมายเลข10ณัฐิกรยำพรมและหมายเลข13สุภลักษณ์คำเสียง ผู้ตัดสินวันนี้นะครับ ได้แก่ศักดาปานสุขผู้ตัดสินที่2เกรียงศักดิ์เกียรติสงคราม นี่ผู้ฝึกสอนของสวนกุหลาบครับภานุพงษ์ชิมผูกครับ นี่โค้ช ของสุรศักดิ์มนตรีครับสกลเกลี้ยงประเสริฐครับก็ทำมาตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์7 สีครั้งที่1นะครับนี่ก็แข่งเป็นครั้งที่10แล้วครับ ก็จะแข่งกันครึ่งละ25นาทีครับ พัก10นาที กองเชียร์สวนกุหลาบครับก็ลงมา โรงเรียนสวนกุหลาบนี่ก็ เพิ่งฉลองตึกยาว100 ปีไปเมื่อปีแล้วนะครับปีนี้ก็101 ปีแล้วครับ ก็ผลิตนักฟุตบอล ระดับชาติมาหลายคนนะครับตั้งแต่รุ่นทวีพงษ์เสนีวงศ์นะครับ นี่ กองเชียร์ของสุรศักดิ์มนตรีครับก็ตามมาเชียร์ สุรศักดิ์มนตรีจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกก่อนนะครับ สุรศักดิ์มนตรีนั้นมี3คะแนนสวนกุหลาบมี5คะแนน ผู้ชนะคู่นี้นี่จะขึ้นเป็นที่1ได้เลยครับแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ บอล7คนนี่ต้อง เล่นดีทั้งรุกทั้งรับนะครับ ครองบอลดีเหนียวแน่น เติมตัวให้เร็วนะครับ อัฐบลครับออกมาทางซ้ายให้กับทัดพงศ์ ให้กับตันทีมครับ ณัฐิกรนะครับเปลี่ยนไป ออกไปนู่นเลยครับ สวนกุหลาบจะได้เริ่มเล่นนะครับ เข้าไม่ได้ก็ตบกลับหลังครับเปลี่ยนทางมาก่อน เริ่มเซตกันใหม่ พัชระครับมาคืนกลับลองยิงดูครับ ไม่ตรงกรอบครับ จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับนี่โค้ช ธนพงษ์ชิมผูกครับ นี่ครับคืนมา หมายเลข7นะครับจักรพันธ์ไพสุวรรณเป็นผู้ยิงครับ อ้าวทีนี้ฟาวนะครับโอ้เข้าแรงไปนิดครับเจ็บขาเลยครับ ก็รีบไปขอโทษครับ ณัฐิกรนะครับ ย่าพรหมครับ หมายเลข4นะครับ ของสวนกุหลาบครับ ศิละครับเจ็บ กัปตันทีมนะครับ โยนยาวขึ้นมาครับมาจับลูกลงยิงแล้วครับมาออกไปนิดเดียวนะครับ ฤทธิพรหวานชื่นครับ วันนี้ SUANKULARB ไม่ได้ส่ง สิทธิโชคกันหนูลงมานะครับ ส่งหมายเลข9นะครับฤทธิพรหวานชื่นลงมาเป็นศูนย์หน้าครับ พานุพงษ์ชิมผูกนะครับโค้ชของ สวนกุหลาบก็เครียดโอ้เข้าหลังครับฟาวครับฟาวครับ ศิระครับ เป็นผู้ฟาว คู่นี้ก็ ถือว่าเป็นฟุตบอลถูกคู่เหมือนกันมาเปลี่ยนทางออกไปเลยครับ
โค้ชของสุรศักดิ์มนตรีนะครับทีมที่มาเยือนนะครับ ก็คือสกลเกลี้ยงประเสริฐ ก่อนแข่งนี่
โอ้โห อามาเก็บดีเหลือเกินครับ
ก่อนแข่งนัดที่4ในสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ
ศาสลัก
ซ้ายมือนะครับมีคุณวิรัชชาญพานิชมา
โอ้ได้จิ้มครับ เสียดายครับเสียดายขอโทษเพื่อนนะครับมีโอกาสแล้วนะครับ ธนารัตน์ จิ้มด้วยขวาครับออกไป
เข้าหน้าต่างครับบอลโดนตะข่ายด้านนอกครับก่อนแข่งสวนกุหลาบวิทยาลัยเจ้าถิ่นนั้นมี คะแนนเป็น ทีมนำนะครับแต่ว่าคู่ก่อนหน้านี้ครับ คู่ก่อนหน้านี้สวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีแชมป์เก่า มี1คะแนนนะครับตีเสมอในช่วงก่อนหมดเวลาไม่กี่วินาที ทำให้แซงขึ้นเป็นทีมนำนะครับก็ มี6คะแนนแต่ว่าสวนกุหลาบเสมอก็จะนำกลับมานำหรือว่าชนะนะครับ เช่นเดียวกับสุรศักดิ์มนตรีนะครับมี3คะแนนถ้าชนะนะครับ ถ้าชนะนี่จะนำทันทีครับ จะมี6คะแนนก็จะแซงนะครับแซงสวนกุหลาบวิทยาลัยเท่ากับ สวนปทุมธานีแต่ว่าประตูได้เสียน่าจะดีกว่าครับ สุรศักดิ์มนตรี คู่ขี้มากครับสำหรับ ในสาย B ทั้ง5ทีมมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ
ก็ต้องถือว่า10ทีมนะครับที่เข้ารอบมานี่สุดยอดทั้งหมดนะครับ ในบรรดานักฟุตบอลอายุไม่เกิน18ปีนะครับ
ศศลักษณ์ครับเท้าซ้าย ว่ายิงฉลับกำแพง
โอ้ยลูกนี้
โอ้ ณัฐิกรหัวหน้าทีมนะครับโดนทำฟาวล์
รับใบเหลืองไปเลยครับดูครับเสียบแรงไปนิดครับชัชวาลผูกดวงนะครับ แต่ตอนนี้สงสัยไม่ได้ผูกแล้วครับโดนใบเหลืองไปแล้วครับ
ฟรีคิกต่อเนื่องนะครับ โค้ชอาจารย์สกลก็ลุกขึ้นมาโอ้ยังไม่ทันได้ดูนาฬิกาเลยครับ เล่นไปไม่ถึง 6-7 นาที เมื่อสักครู่เท้าซ้ายของศศลักษณ์คราวนี้ เท้าขวาครับหัวหน้าทีมยิงโอ้โหมงซ้ำอ้าว
เรียบร้อยครับเป็นประตูครับ
เรียบร้อยเลยครับ มงซ้ำเข้าไปครับจากฟรีคิกก่อนนะครับ ณัฐิกรนะครับณัฐิกรยิงแล้วสาประตูอลงกรณ์ ปัดไม่พ้นครับมงเข้าไป
สุภลักษณ์นะครับคำเสียงครับหมายเลข13นะครับ โค้ชก็ยิ้มได้หน่อยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ ปั่นเข้าไปครับประตูรับกระชอกครับไม่มีใครมาร์กเลยนะครับว่างคนเดียวครับมงสบายเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับสุภลักษณ์ครับทำ 1-0 ครับ
อย่างที่เรียนว่าสุรศักดิ์มนตรีจากอันดับท้ายของตารางนะครับมีโอกาสมาเป็นทีมนำถ้าชนะมากกว่า1ประตู เพราะขณะนี้ทีมนำคือสวนกุหลาบปทุมธานีมี6คะแนนผลต่างนั้นบวก1 บวก1เท่านั้นนะครับ ถ้าสุรศักดิ์มนตรีชนะมี6คะแนนจะบวกมากกว่า1แน่นอนถ้า ชนะมากกว่า1ประตูคือชนะเท่าไหร่ก็บวกไปเท่านั้นนะครับ แต่เจ้าถิ่นเสมอก็กลับมาเป็นทีมนำครับสวนกุหลาบวิทยาลัย ดูความสามารถเฉพาะตัวของ ดูครับ ธนารัตน์นะครับ
เล่นยากไปนิดครับ
ขึ้นมงได้ครับธนารัตน์ ทุกทีมในกลุ่มบีนี้ชนะมาทีมละ1นัดครับ ถือว่า แต่ละทีมยังพัฒนาในเรื่องของฟุตบอล7คน อย่างต่อเนื่องครับ เอาบอลลงพื้นได้นรัตน์มาทางขวาทันไม่ทันครับ
เกี่ยวทันแต่ว่าลูกออกไปครับ ฤทธิพรหวานชื่นนะครับโค้ชโดนไปหนึ่งนั่งไม่ติดแล้วครับ
นี่ทีมชาติไทย ชุดเอเชียนเกมปี 1998 เลยนะครับพานุพงษ์ชิมภูของสโมสรสินธนานะครับ เป็นนักเตะประเภท ถ้าซ้อมน้อยเล่นดีครับซ้อมมากไม่ค่อยชอบ สมัยติดทีมชาตินะครับ
เล่นเซนเตอร์คู่กับนิเวศนะครับนิเวศสิริวงศ์ครับ
นิเวศยังติดทีมชาติอยู่นะครับ
นี่ยังเล่นอยู่นะครับชุดนี้
ก็ยังอุ่นใจไม่ได้นำประตูเดียวครับ โค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐ
โค้ชมาตั้งแต่การแข่งขันครั้งที่1นะครับ
ศูนย์กีฬาวิทยาลัยนี่แบบได้ชื่อว่าเป็นสถาบันที่ผลิตนักเตะทีมชาติทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ในอดีตนะครับ
ครับ ตั้งแต่รุ่น ทวีพงษ์เสรีวงศ์เลยนะครับ
พลิกไปทางซ้าย
เอาละครับมีคนไปช่วย ได้เป็นลูกเตะมุมครับ
ตาม 1-0 นะครับสวนกุหลาบวิทยาลัย เห็นมุมจะให้จักรพันธ์ไพรสุวรรณครับไปเปิดเล่นสั้นครับ เล่นสั้นกับณัฐพล ยังไม่ค่อยถูกใจกองเชียร์เท่าไหร่นะครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยทีมเวิร์กยังไม่ค่อยต่อเนื่องเอาครับพลิกได้แล้ว
ช้าไปนิดเดียวครับ เป็นลูกเตะมุมครับ
โดนบุกสายหน้าเลยครับโค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐทีมโดนบุกอยู่ครับ ลูกสูตรนะครับเตะมุมเล่นสั้นเปิดไม่ผ่านครับ รัตพลเพ็งอ่อนเนตรที่ถนัดซ้ายนะครับหมายเลข2โอ้โห โค้ชพานุพงศ์ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อาจจะ ไม่อยากให้เห็นใครเห็นแววตานะครับ
บอกให้เข้ามาใกล้หน่อยนะครับเอาละครับเปลี่ยนมุม ปั่นมาไม่มีใครซ้ำครับ ยังทันครับโอ้โหทันแต่ว่า ครองบอลไม่ได้ครับ ก็ต้องชมครับขยันไปเก็บบอลดีครับ ศิระครับ
ขนาดของสนามฟุตบอลโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนี่ เหมาะเลยนะครับพอดีกับการเล่นฟุตบอล7คนนะครับไม่ต้องย่อส่วนนะครับ
ไม่ต้องย่อเลย
เอาครับฟรีคิกมีโอกาสยิงได้ครับชัชวาลผูกดวง ปล่อยให้หมายเลข2รัตพลก็เท้าซ้ายครับรัตพลมาแล้ว เท้าซ้ายก็มุมจะกว้างขึ้นกว่าเท้าขวานะครับ
โอ้โห
ว่า
ไปนู่นเลยครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังนะครับ ดูรูปร่างดู แข้งขานี่ใหญ่มากครับรัตพล
บอล7คนนี้ต้องเก่งทั้งรุกทั้งรับนะครับ จะเป็นหลังอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเกมรุกก็ต้องเติมได้ครับ
ทุกคนเล่นตำแหน่งไหนก็ได้นะครับใน6คนนะครับ
แล้วคนรุกก็ต้องช่วยรับด้วยครับ
จับบอลแล้วไปสะดุด